สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เด็กปั้นเชลซีออกเดินทาง ไมค์ เพนเดอร์ส ถูกส่งลุยลีกเอิงกับสตราสบูร์ก ส่วนฝั่งแจ็คสัน งานเข้า แมนยูทุ่ม ร้อย ล้านปอนด์หวังดึงตัวล่าประตูจากสิงห์บลู จะอยู่หรือจะไป คลิปนี้มีคำตอบ
สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับการอัปเดตข่าวของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ส่วนประเด็นข่าววันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลย เรื่องแรกเป็นเรื่องอนาคตของผู้รักษาประตูดาวรุ่งสุดฮอตอย่างไมค์ เพนเดอร์ส โดยล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดัง ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเชลซีและสตราสบูร์กได้บรรลุข้อตกลงยืมตัวนายทวารวัย สิบเก้า ปีรายนี้เรียบร้อยแล้ว ไมค์ เพนเดอร์ส ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเบลเยียม ถูกเชลซีคว้าตัวมาจากสโมสรเก๊งในลีกเบลเยียม เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับนักเตะวัยเพียง สิบเก้า ปี การย้ายมาสู่เชลซีของเขาถือเป็นการลงทุนในอนาคต เพราะทีมสิงห์บลูมองว่าเพนเดอร์สคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีศักยภาพสูงที่สุดในยุโรป ด้วยความสูงใหญ่ ปฏิกิริยาว่องไว และทักษะการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าเพนเดอร์สจะยังไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเชลซี แต่เขาก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าจากการฝึกซ้อม เคียงข้างยอดนายทวารอย่างโรเบิร์ตซานเชส ซึ่งเคยโชว์ฟอร์มในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ มาแล้ว การได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ในทีมที่มีประสบการณ์ระดับท็อปแบบนี้ทำให้เพนเดอร์สเติบโตอย่างรวดเร็วในฐานะนักเตะดาวรุ่ง ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่า เชลซีตัดสินใจส่งไมค์ เพนเดอร์ส ไปเก็บเลเวลกับสตราสบูร์กในลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยสัญญายืมตัวสำหรับฤดูกาลหน้า การย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฟิลิป โยเกนเซน ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีของเชลซี ปฏิเสธโอกาสย้ายไปสตราสบูร์กทำให้เพนเดอร์สกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมในเครือของเชลซี สตราสบูร์กกลายเป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับนักเตะดาวรุ่งของเชลซีในช่วงหลัง โดยก่อนหน้านี้เราเห็นนักเตะอย่างโจเย่เปโตรวิช โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในสัญญายืมตัวกับสโมสรแห่งนี้ การย้ายไปเล่นในลีกเอิงจะมอบโอกาสให้เพนเดอร์สได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสำคัญมากสำหรับการพัฒนาฝีมือของเขาในวัยที่กำลังก้าวสู่จุดพีค ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาเก็บเพนเดอร์สไว้ในทีมชุดใหญ่ เพื่อเป็นผู้รักษาประตูมือ สาม ในฤดูกาลหน้า แทนที่มาคัส เบตติเนลลี่ ซึ่งอาจย้ายออกจากทีม อย่างไรก็ตามการตัดสินใจส่งเขาไปสตราสบูร์กแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสร ที่ต้องการให้ดาวรุ่งรายนี้ได้รับประสบการณ์การลงเล่นในลีกชั้นนำของยุโรปมากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทที่ใหญ่กว่าในอนาคต การย้ายครั้งนี้ยังสะท้อนถึงกลยุทธ์ของเชลซีในการปั้นนักเตะดาวรุ่ง โดยใช้สตราสบูร์กเป็นเหมือนโรงเรียนสำหรับพัฒนานักเตะในเครือข่ายของพวกเขา ซึ่งนอกจากเพนเดอร์สแล้ว ยังมีนักเตะอย่างวาเลนตินบาโกและแอนดรูโอโมบามิเดเล่ที่ถูกยืมตัวไปเล่นที่นั่นในฤดูกาลนี้ การย้ายไปสตราสบูร์กของเพนเดอร์สไม่ใช่แค่การยืมตัวธรรมดา แต่เป็นโอกาสทองที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองในลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างลีกเอิง ลีกที่เต็มไปด้วยทีมท็อปอย่าง เป เอส เช โมนาโค และลียง การได้ลงเล่นในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ จะช่วยให้เขาพัฒนาทั้งด้านเทคนิคและจิตใจ ซึ่งอาจเป็นก้าวสำคัญสู่การเป็นนายทวารระดับโลกในอนาคต ที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างเชลซีและสตราสบูร์กที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยสตราสบูร์กกลายเป็นพื้นที่สำหรับเชลซีในการทดสอบและกลัดเกลานักเตะดาวรุ่ง ซึ่งอาจเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้เราเห็นดาวเตะหน้าใหม่พังงาดขึ้นมาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และนี่คือเรื่องราวของไมค์ เพนเดอร์ส ดาวรุ่งที่กำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ในลีกเอิง แต่ก่อนจะจากกันเราอยากชวนแฟนบอลมาคุยกันครับ ว่าคุณคิดว่าไมค์ เพนเดอร์สจะสามารถแจ้งเกิดกับสตราสบูร์กได้หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตของกองหน้าของทีมเชลซี เมื่อมีรายงานว่าแมนยูรุกหนักล่าตัวนิโคลัส แจ็คสันจากเชลซี ค่าตัวคุ้ม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ วงการฟุตบอลอังกฤษร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่จับตามองนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปีของเชลซี ที่กำลังเผชิญสถานการณ์ไม่แน่นอนในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่เอนโซ มาริสกา ปีศาจแดงพร้อมเดินหน้าล่าตัวแข้งเซเนกัลรายนี้ เพื่อเสริมแนวรุกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้ นิโคลัส แจ็คสันย้ายจากบิยาร์เรอัลมาร่วมทัพเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวที่ไม่ธรรมดา และในฤดูกาลแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกเขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจด้วยการยิงไป สิบเจ็ด ประตูในทุกรายการ อย่างไรก็ตามการมาถึงของชูเอาเปโตร และเลียมดีแลบที่เริ่มฉายแววในช่วงปรีซีซั่นทำให้ตำแหน่งตัวจริงของแจ็คสันเริ่มสั่นคลอน มาเรสกาเองก็กำลังปรับปรุงทีมอย่างต่อเนื่อง และมีรายงานว่าเชลซีพร้อมพิจารณาขายผู้เล่นแนวรุกบางราย เพื่อระดมทุนและปรับสมดุลทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของรูเบน อาโมริมกำลังมองหาตัวเลือกเพื่อสนับสนุนรัสมุส ฮอยลันกองหน้าตัวหลักของทีม และชื่อของนิโคลัส แจ็คสันก็ผุดขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ความเร็ว การเคลื่อนที่ และสไตล์การเพรสซิ่งอันดุดันของแจ็คสันตรงกับปรัชญาการเล่นของรูเบน อาโมริม ที่เน้นการกดดันคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนหน้า ปีศาจแดงเคยจับตามองแจ็คสันสมัยที่เขายังค้าแข่งกับบียาร์เรอัลแต่ในตอนนั้นเขาไม่ใช่เป้าหมายหลัก กระทั่งฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกทำให้แมนยูหันกลับมาสนใจเขาอย่างจริงจังอีกครั้ง ถึงแม้จะยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานว่าเชลซีตั้งราคานิโคลัส แจ็คสันไว้สูงถึง ร้อย ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้ถือเป็นความท้าทายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาจทำให้พวกเขาต้องคิดหนัก อย่างไรก็ตามด้วยสัญญาระยะยาวที่แจ็คสันมีกับเชลซีทำให้เดอะบลูส์อยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งในการเจรจา แต่หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจจริงๆ เชลซีอาจต้องพิจารณาเพื่อผลประโยชน์ของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรเดียวที่สนใจแจ็คสัน ทีมดังอย่างแอสตันวิลล่าและเอซีมิลานต่างก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้อยู่เช่นกัน ความคล่องตัวและความเร็วของแจ็คสันทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหลายทีม โดยเฉพาะในเซเรียอาที่มองว่าเขาคือกองหน้าคุณภาพที่พร้อมยกระดับทีมได้ทันที สถานการณ์ของนิโคลัส แจ็คสันยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มาเรสกายังไม่ได้ออกมายืนยันว่าแจ็คสันจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเล่นในฤดูกาลหน้า หรือเขาจะกลายเป็นส่วนเกินของทีม การแข่งขันในตำแหน่งกองหน้ากับซูเอาเปโตรและเลียมดีแลบทำให้แจ็คสันต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเพื่อรักษาตำแหน่งในทีมเชลซี แต่หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง แฟนๆปีศาจแดงอาจได้เห็นกองหน้าคนใหม่ที่พร้อมระเบิดฟอร์มในโอลด์แทรฟฟอร์ด คุณคิดว่านิโคลัส แจ็คสันจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ หากคุณเป็นมาเรสกาจะยังเอาเขาเป็นหนึ่งทางเลือกในแนวรุกของเชลซีต่อไปหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ
ข่าวต่อไปยังเป็นข่าวความสนใจในตัวนักเตะของเชลซี หลังจากที่สื่อต่างประเทศอ้างว่าเชลซียื่นข้อเสนอคว้าตัวมอร์แกน โรเจอร์ส จากแอสตันวิลล่าท่ามกลางวิกฤตการเงินของทีมสิงห์ผยอง เชลซี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอสุดช็อก เพื่อคว้าตัวมอร์แกน โรเจอร์ส ดาวรุ่งพุ่งแรงของแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ข่าวนี้มาจากรายงานของ The Athletic ที่ระบุว่า สิงโตน้ำเงินคราม พร้อมทุ่มเงินเพื่อดึงกองกลางตัวเก่ง วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ หลังจากที่วิลล่ากำลังเผชิญปัญหาทางการเงินอย่างหนัก แอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเวทียุโรป ที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกและแอร์เบไลป์ซิกได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่สุดท้ายต้องหยุดเส้นทางไว้ที่รอบก่อนรองชนะเลิศ หลังพ่ายให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างดราม่า และในพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็พลาดโอกาสคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรประดับท็อป หลังพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมสุดท้ายทำให้ต้องลงไปเล่นในยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า แต่ที่ทำให้แฟนๆวิลล่าต้องกังวลยิ่งกว่าคือ สถานการณ์ทางการเงินของสโมสร วิลล่าถูกปรับเงินรวม สิบเอ็ด ล้านยูโร จากการฝ่าฝืนกฎข้อบังคับทางการเงิน โดยแบ่งเป็น ห้า ล้านยูโรจากการไม่ปฏิบัติตามกฎรายได้ของฟุตบอล และอีก หก ล้านยูโรจากการฝ่าฝืนกฎค่าใช้จ่ายของทีม สถานการณ์นี้ทำให้เกิดข่าวลือว่าวิลล่าอาจจำเป็นต้องปล่อยนักเตะตัวหลักบางราย เพื่อรักษาสมดุลทางการเงิน และนั่นคือจุดที่เชลซีกำลังจับตามอง มอร์แกน โรเจอร์สย้ายจากมิดเดิลสโบรมาสู่แอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวเพียง สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้ว และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่ครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ความแข็งแกร่ง และความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในพรีเมียร์ลีก ไอ ซี Football News ถึงกับกล่าวว่าโรเจอร์สเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากในการครองบอลและแข็งแกร่งจนรับมือได้ยาก เขาคือผู้เล่นที่อันตรายต่อแนวรับของทุกทีม ความสามารถของเขาทำให้มีข่าวว่าทีมชาติอังกฤษกำลังพิจารณาเรียกตัวเขาไปติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยสถานการณ์ทางการเงินของวิลล่า เชลซีมองว่านี่คือโอกาสทองในการคว้าตัวโรเจอร์ส ซึ่งจะเข้ามาเติมเต็มแดนกลางของทีม ที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างใหม่ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกา คำถามคือวิลล่าจะยอมปล่อยนักเตะตัวเก่งรายนี้ออกไปหรือไม่ เพราะอย่างที่ ไอ ซี Football News กล่าวไว้ว่า วิลล่าคงไม่อยากเสียผู้เล่นที่อันตรายเช่นนี้ไป และตัวโรเจอร์สเองก็ดูมีความสุขดีกับทีม การย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของมอร์แกน โรเจอร์ส การได้ย้ายไปเล่นให้ทีมอย่างเชลซี ย่อมเป็นโอกาสในการก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันวิลล่าก็คงไม่อยากเสียกำลังสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา การตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย จะส่งผลต่อทิศทางของทั้งสโมสร และตัวนักเตะในฤดูกาลหน้า คุณคิดว่าแอสตันวิลล่าจะยอมปล่อยมอร์แกน โรเจอร์สให้เชลซีหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน